สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือการทำ motion graphic template นะครับ เป็นการทำกราฟิกของเรานะครับไว้ใช้เองนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือให้เรานะครับไปสร้างภาพพื้นหลังขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อเราสร้างภาพพื้นหลังเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับดึงภาพพื้นหลังมาไว้ที่ไทม์ไลน์ ปังตรงนี้นะครับ เมื่อเราดึงมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับไปที่ Type Tool นะครับ คลิก1ครั้งนะครับ แล้วก็มาจิ้มตรงกลางหน้าจอของเรานะครับ แล้วก็ใส่ข้อความลงไปนะครับ เราสามารถนะครับเปลี่ยนข้อความได้นะครับ โดยการลากคลุมดำนะครับ และไปตรงที่ด้านขวามือนะครับ มันจะมีชนิดของฟอนต์นะครับ เราสามารถเลือกฟอนต์ได้ตามใจชอบเลยนะครับ เราสามารถปรับขนาดฟอนต์ได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราสังเกตเห็นว่าข้อความของเรานะครับ มันไม่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราไปตรงนี้นะครับ ตรง Align and Transform ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า vertical center แล้วก็ horizontal center นะครับ ให้เราคลิก2ครั้งก็ได้นะครับ มันก็จะจัดตำแหน่งให้เรานะครับ หรือจะคลิกครั้งเดียว2ครั้งก็ได้นะครับ ก็ลองคลิกดูนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าข้อความของเรามันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำให้ข้อความของผมนะครับ เลื่อนจากด้านล่างนะครับ ขึ้นมาสู่ด้านบนนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราไปแบบนี้นะครับ ไปตรงที่ข้อความของเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็คือข้อความของเรานะครับ ไปที่ตำแหน่งที่ชื่อว่า position ครับ มันจะอยู่ด้านล่างของ transform นะครับ ทีนี้นะครับ ข้างหลังตัวเลขตรงนี้นะครับ มันก็คือการเลื่อนข้อความลง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แต่ถ้าเป็นตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการไปด้านซ้ายไปด้านขวาเนาะ ถ้าเราต้องการรีเซ็ตนะครับ ให้กดลูกศรตรงนี้นะครับ ย้อนกลับ reset parameter นะครับ จะสังเกตว่ามันกลับมาตรงนี้อีกเนาะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้อีกก็ได้นะครับ เห็นไหม มันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนอย่างที่ผมบอกครับ ผมจะให้ข้อความของผมนะครับ เลื่อนจากด้านล่างนะครับ ขึ้นสู่ข้างบนนะครับ เมื่อเลื่อนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดรูปตรงนาฬิกาตรงนี้1ครั้งครับ Toggle Animation นะครับ ให้เราคลิก1ครั้ง ปั้ง ทีนี้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปสัก1วินะครับ เดี๋ยวผมจะไปเขียน1วิตรงนี้ เสียงฟ้าร้องด้วยนะครับ มีบรรยากาศด้วยนะครับ นะครับ พอไปถึง 1 วิตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนเส้นไทม์ไลน์นะครับ มาไว้ที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ลองกด Space Bar ดูครับ 1 ครั้ง จะสังเกตเห็นว่ามันยังไม่เลื่อนใช่ไหมครับ วิธีการเลื่อนจุดนะครับ ให้เราไปตรงนี้นะครับ ตรง position เหมือนเดิม มันจะมีลูกศรนะครับ เป็นลูกศรเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกนะครับ ถ้าเราเลื่อนแบบนี้มันอาจจะไม่ตรงนะครับ ให้เราอาศัยตรงลูกศรตรงนี้แทนนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะง่ายกว่าเนาะ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนมันขึ้นนะครับ เอาพอประมาณเนาะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดไทม์ไลน์นะครับ เลื่อนไปด้านหลังนะครับ ทีนี้กด Space Bar 1 ครั้งครับ เห็นไหมครับ มันจะเลื่อนขึ้นแบบนี้ แต่ถ้ามันช้านะครับ ก็สามารถปรับลงมาอีกได้นะครับ หรือจะมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดึงจุดนะครับ ไข่ปลานะครับ มาไว้ตรงนี้เนาะ ก็ลองทำดูนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเรากด Space Bar เล่นนะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นเร็วนะครับ ทีนี้พอมันขึ้นแบบแข็งกระด้างนะครับ วิธีให้มันขึ้นแบบ smooth นะครับ มีขั้นตอนการทำแบบนี้นะครับ ก็คือไปที่จุดไข่ปลาจุดแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิก 1 ครั้งให้เกิดจุดสีฟ้าๆก่อนนะครับ คลิกขวาครับ จากนั้นให้เราไปตรงที่คำว่า temporal นะครับ เลือกเป็นคำว่า earn out นะครับ และเลือกจุดสุดท้ายนะครับ เป็น earn in นะครับ ทีนี้ก็ลองกด Space Bar เล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีความแตกต่างก็คือมันจะขึ้นมาแบบ smooth นะครับ แต่ถ้ามันเร็วเกินไปนะครับ เราก็สามารถปรับมันได้เนาะ อะไรประมาณนี้ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ผมจะเป็นการใส่ mask นะครับ เป็นการใส่ mask polygon นะครับ ก็คือให้ตอนที่มันอยู่ข้อความด้านล่างนะครับ เราจะให้มันมองไม่เห็นนะครับ เราจะให้เห็นเฉพาะบางส่วนนะครับ ตอนที่มันโผล่ขึ้นมานั่นเองนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนตรงนี้ขึ้นไปนะครับ และไปกดตรงนี้ครับ แต่ว่าต้องอยู่ในข้อความที่ชื่อว่า text นะครับ เพราะว่ามันเป็น text ที่เราทำขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกตรงนี้1ครั้งครับ เห็นไหมครับ มันจะมีกรอบ เป็นกรอบที่ถ้ามันวางไว้ตรงไหน มันก็จะเห็นข้อความตรงนั้นนะครับ วิธีการเลื่อนขยายกรอบนะครับ ก็กดตามจุดตามมุมนะครับ แบบนี้ ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เวลามันขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะปรับนะครับ สังเกตว่าตอนที่มันเลื่อนขึ้นมาใช่ไหมครับ ตำแหน่งมันอยู่ไกลเกินนะครับ ผมก็จะดึงนะครับ กรอบผมขึ้นไปนะครับ จะสังเกตว่ามันมีความฟุ้งใช่ไหมครับ เราจะทำให้ไอ้ขอบฟุ้งๆนี้มันหายไปนะครับ โดยการไปที่คำว่า Mask Feather นะครับ ปรับให้มันเป็น0นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะหายไป และเราสามารถดึงมันลงมาได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ครับ ผมจะลองเลื่อนเส้นไทม์ไลน์ของผมนะครับ ไปไว้จุดเริ่มต้นก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมจะลองเลื่อนจุด จากนั้นนะครับผมจะลองเลื่อนจุดไทม์ไลน์ของผมนะครับ ไปไว้ที่จุดเริ่มต้นก่อนนะครับ แล้วผมก็จะกดเล่น1ครั้งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นพอมันเล่นไปสักพักนะครับ เราสามารถนะครับให้มันกลับลงไปได้นะครับ โดยการ ไปคลิกนะครับ ตรงจุดที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นผมต้องการให้จุดตรงนี้นะครับ เพิ่มจุดตรงนี้ และเลื่อนไปอีกสัก1ช่องนะครับ เพื่อให้มันกลับลงไปนะครับ แล้วก็ติ๊กที่จุดนะครับ1จุด แล้วก็เอามันเลื่อนลงไปครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับให้มันเป็นหน้าจอปกติก่อนนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่าพอมันเล่นเสร็จมันก็จะเลื่อนลงไปประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการ Export นะครับ Export Motion ตัวนี้ออกมาเพื่อเอาไว้ใช้ในงานหน้านะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราคลิกที่ชิ้นงาน From Text 1ครั้งครับตรงนี้ และไปตรงที่กราฟิกครับ มันจะมีคำว่า Export as motion graphic template นะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะให้เราตั้งชื่อนะครับ ผมก็จะตั้งเป็นชื่อช่องผมนี่แหละครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก่อนกดโอเคก็เช็คด้วยนะครับว่าเราต้องการเอามันไปไว้ไหนนะครับ ผมต้องการเอามันไปไว้ที่หน้า Desktop นะครับ ผมก็เลือกตรง Desktop นะครับ หรือกด Browse ตรงนี้แล้วแต่ว่าเราจะไปไว้ตรงไหนนะครับ เมื่อเรา Export ไปแล้วนะครับ วิธีการ Import มันเข้านะครับ ผมจะลองลบตัวนี้ทิ้งนะครับ ผมลบทิ้งแล้วนะครับ ตอนนี้ วิธีการ Import มันเข้ามานะครับ ให้เราไปตรงที่คำว่ากราฟิกครับ และเลือกตรงที่คำว่า install motion graphic template นี่ครับตัวที่ผม export ออกมานะครับ ให้เรานะครับคลิกตัวที่เรา export ออกมานะครับ จากนั้นกด open นะครับ มันก็จะทำการ import เข้ามาที่โปรเจกต์ของเรานะครับ วิธีการตรวจสอบดูยังไงนะครับ ให้เรานะครับไปคลิกตรงหัวข้อกราฟิกตรงนี้1ครั้งนะครับ และไปตรงที่คำว่า Ascentile นะครับ กราฟิกตรงนี้ และมองหาคำว่า Browse ครับ ลองเลื่อนมันลงมานะครับ หรือเราจะพิมพ์หาตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับคือตัว motion graphic ที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา background ผมมาไว้ก่อน เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ วิธีการทำนะครับ เป็นการเพื่อแบบว่าไม่ต้องทำอีกในคลิปต่อไปนะครับ เราก็สามารถเอา template ที่เราทำนะครับ ดึงมันลงมาไว้ที่เส้นไทม์ไลน์แล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ เราสามารถเปลี่ยนข้อความได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนข้อความนะครับ ให้เราคลิกที่ชิ้นงาน1ครั้งนะครับ ตรงนี้ และไปที่คำว่า Effect Control นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูครับ คลิกที่ Test Text ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ เห็นไหม มันก็จะสามารถเปลี่ยนข้อความได้นะครับ อย่างเช่นผมจะเขียนคำว่า สวัสดีนะครับ เอาครับง่ายๆดีนะครับ <laughs> จากนั้นนะครับ ก็ลองคลิกดูนะครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายไหมครับ สำหรับการทำ motion graphic template นะครับ โดยที่เรานะครับไม่จำเป็นต้องไปโหลดของคนอื่นมาใช้นะครับ เราก็สามารถสร้างแล้วก็นำมาใช้เองได้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และมองเห็นปุ่มสีแดงๆนะครับ มันจะมีปุ่มคำว่า subscribe ครับ กดให้1ครั้งนะครับ อย่ากด2ครั้งนะครับ ถ้ากด2ครั้งมันจะเป็นการ unsubscribe นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ